กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Anime Champion Simulator นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาทำการจัดอันดับ Quirk คู่สุดเทพนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ย้ำไว้ก่อนนะครับ การจัดอันดับนี้มาจากความคิดของผมนะครับ และมุมมองของผม ส่วนใครจะเห็นต่างยังไง
เรื่องของ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของการจัด tier เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มกันเลยฮะ เอาอันที่มันง่ายๆก่อนดีไหมจัดง่ายๆเลย Assassin กับ Sniper ฮะ ผมยกให้เป็น S เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาเป็นเรื่องปกติเลยกันแล้วกัน Leprechaun กับ Archmage เหรอ <laughs> มันไม่ได้เข้ากันเลยวะคุณผู้ชม ให้มันไปอยู่ D เลยครับ ต่อมา Leprechaun Giant <laughs> ผมสามารถเพิ่มได้ไหม ผมให้เลย เทพ จุติ <laughs> โอ้ย ปรับสีให้ด้วย เอาสีม่วงเลย เทพจุติ Leprechaun Giant perk นี้ดี ผมพูดเล่นนะ <laughs> แม่งค่อนข้าง <laughs> คือตัวคุณมันจะแบบเดี๋ยวใหญ่ เดี๋ยวเล็กเข้าใจไหม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็พอใช้ได้นะครับ ถ้าให้จริงๆเนี่ยผมให้อยู่ C นะครับ แต่เทพจุติดีกว่า Leprechaun Assassin ผมให้เป็น C นะครับ เนื่องจากว่าตีโคตรเร็วเลย โคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลย ผมให้คำนี้เลยนะครับ quirk คู่เนี้ย แต่ว่าไม่ได้แรงเวอร์วังนะครับ แต่ตีค่อนข้าง The Flash เลยนะครับ Leprechaun Sniper เหรอ Leprechaun Sniper ผมก็ให้อยู่ C นะ แต่ค่อนข้างแย่กว่า Leprechaun Assassin นะครับ Leprechaun กับ Thief ผมรู้สึกว่าตีเร็วแต่ไม่มี damage ไม่มีอะไรเลยฮะ แค่ตีเร็ว Archmage กับ Giant ผมให้ C เพราะว่าไม่ได้คล้องจองกันนะครับ อีกอันหนึ่งตีแรง ตีธรรมดาแรง อีกอัน skill แรงนะครับ Archmage Assassin เนี่ยผมรู้สึกว่าก็กลางๆครับ ดี ผมให้ B แล้วกันนะครับ Archmage Sniper เนี่ย Archmage Sniper ผมให้เป็น A เนื่องจากว่า Sniper เนี่ยข้อดีของมันคือบวก damage cri แล้วก็อัตรา cri นะครับ damage cri 200%อัตรา cri 60% Archmage กับ Thief ให้มันไปอยู่ D เลยแล้วกัน <laughs> Giant กับ Assassin ผมรู้สึกว่าเป็นคู่ที่ดีนะครับ เป็นคู่ที่ดีเลย ดีเลยนะครับ เนื่องจากว่า Giant เนี่ยข้อเสียคือจะตีช้า 20%นะครับ ส่วน Assassin เนี่ยจะตีไวขึ้น 50%เพราะงั้นเนี่ยใช้ 2 อันเนี้ยร่วมกันเท่ากับว่าเราตีไว 30% นะครับ เพราะมันหักล้างกัน ส่วน Giant ก็ตีแรงนะครับ นอกจากตีแรงไม่พอแล้วยังมี Assassin มาคอยช่วยในเรื่องของโอกาส cri แล้วก็ความแรง cri นะครับ Assassin Thief ค่อนข้างสิ้นคิดนะ <laughs> ไม่ต้องรีรอเลยนะครับไปอยู่ D เลยไป Giant Sniper แรง แต่ตีช้า <laughs> เดินช้าด้วยนะครับ แรงแต่ว่าเดินช้าต้องยอมรับให้ US นะครับ แต่ต้องยอมรับในเรื่องความเร็วในการเดินนิดหนึ่งนะครับ มันจะเดินช้านะครับ แล้วก็จะตีช้านะครับ แต่ว่าทันใจนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอน Giant Thief สิ้นคิดเหมือนกันฮะ ใครทำอย่างนี้ถือว่าโคตรสิ้นคิดเลย <laughs> ใครใช้คู่นี้อยู่นี่ควรเปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับ Sniper กับ Thief เหรอ กลางๆนะครับ ผมให้ B อันนี้นะครับก็จะเป็นการจัด tier list นะครับสำหรับ Quirk คู่สีรุ้งนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับมุมมองของผมนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบเนี่ย ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องAhRoomJorนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันจ้า บาย